สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตนะครับบอสบอยเมื่อช่วงเช้าหลังจากที่ค่ำคืนที่ผ่านมาเสร็จสิ้นนะครับ งานเลี้ยง สำหรับทุกๆคนทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ช่วงเช้าบอสบอยก็ตื่นเช้า ก็เลยไปวัดนะครับ วัดสว่างมงคลอยู่ที่บ้านโนนสแบงก็เป็นสถานที่ที่จะทำการปิด ฤดูกาลที่ 9 ใครที่เป็นแฟนคลับก็จะรู้ดีนะครับ โดยบอสบอยก็เดินทางไปถึงวัดแล้วก็ไปอัปเดตนะครับในส่วนของ อุโบสถที่ ใครหลายๆคนร่วมทำบุญนะครับก่อนหน้านี้แล้วก็ช่วงนี้ก็งานก่อสร้างก็หยุดไว้ก่อนนะครับด้วยงบประมาณนะครับจำกัดงบประมาณหมดแล้ว ดังนั้นบอสบอยก็รอไว้โอกาสหน้านะครับ ก็จะเชิญชวนแฟนคลับทุกๆคนนะครับได้ร่วมทำบุญกันต่อเดี๋ยวไปดูนะครับว่างานอัปเดตไปถึงไหนนะครับ
เพิ่งได้ขึ้นทะเบียนเป็นวัดอย่างถูกต้องเมื่อเดือนที่ผ่านมาครับ นะฮะซึ่งพระอุโบสถเขาได้วางศิลาฤกษ์ไปก็มีการก่อสร้าง รายได้หรือปัจจัยที่พี่น้องซอยมาในเบื้องต้นจัดงานเทื่อแรกนั้นนะสิได้ประมาณล้านกว่าบาทนะครับก็มาได้โครงสร้าง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ช่วงนี้ก็ได้หยุดชะงักไว้เพราะว่างบประมาณเหมิด ก็คือว่าแบบ มีโอกาส เป็นงานบุญงานประเภทนี้จังสิจัดงานขึ้นก็จังสิให้พี่น้องซอยระดมทุนจริงๆกันพี่น้องแบบ อยากมาเป็นเจ้าภาพสามารถติดต่อทางวัดได้นะครับมาทำบุญกับทางวัดหรือติดตามทางเพจวัดสว่างมงคล นะฮะสะสมบุญมือละเล็กมือละน้อยมือละร้อยมือละ50คือจังผมคือกัน ผมก็หยอดกระปุกไว้คือกันอันนี้ผมกับแอนนี่เป็นหลักในการสร้างพระอุโบสถนี่1 ล้านบาทเพื่อเฮ็ดบุญหายายสวยแล้วก็ครูบาอาจารย์บรรพบุรุษนะครับ ตั้งตนให้ทั้งวัด1 ล้านบาท แล้วก็ พาพี่น้องจัดงานการกุศลนะครับผ่านมาแล้วเทื่อนึงก็คือวางศิลาฤกษ์ก็ได้เงินมาล้านกว่าบาทก็ได้พัฒนาที่ดินแต่ก่อนนี่เป็นสระนะครับเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ถ้าถมดินนี่พัฒนาที่นี่ก็ใส่เงินเป็นล้านผู้ใดครับ นะฮะ สมัยนั้นตั้งแต่พระอาจารย์พระมหาเพิ่นมาใหม่นี่ผมกะ ซื้อที่ดินในส่วนนี้ก็คือเป็นที่ดินที่ซื้อใหม่เพราะว่าเขาจัดตั้งวัดในที่ดินแปลงนี้ แปลงเดิมนะครับที่เป็นวัดอยู่มาแตะเก่านี่มันเป็นที่สาธารณะ มันบ่สามารถขึ้นทะเบียนเป็นวัดหรือว่าจัดตั้งวัดได้นะครับก็เลยมาซื้อที่ใหม่ประมาณ4 ไร่นะครับเพื่อไปขอขึ้นทะเบียนวัดนะครับก็ดำเนินเรื่องมากันเป็นปี2 ปีนะฮะก็พึ่งพานนะครับก็ได้มาสร้างพระอุโบสถก็อยากให้พี่น้องได้มาสร้างซอยกัน8 มิถุนายนที่จะฮอดมืออื่นมือฮื้อเนี่ยผมสิปิดฤดูกาลนะครับแต่ปีนี้มันภารกิจหรือ กิจกรรมมันหลายอย่างผมก็เลยบ่ได้จัดผ้าป่าแต่ก็สิเปิดรับบริจาคให้พี่น้องได้ซอยสร้างนำกันก็ ร่วมทำบุญได้แบบบ่จำกัดเด้อครับคนละ5คนละ10ทุกบาททุกสตางค์นี่ผมเอามาสร้างอันนี้เป็นแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนนะครับผมก็อยากเฮ็ดอยากพัฒนานะฮะโดยเฉพาะวัดเฮาเนี่ยสร้างวัดสร้างว่าสร้างศาสนาผมเนี่ยเป็นเด็กวัดอยู่วัดนี้มาก่อนผมก็เลยอยากเฮ็ดเริ่มต้นตั้งแต่ซื้อที่ดินสร้างวัด แล้วก็มาสร้างพระอุโบสถนะครับซึ่งเฮาก็บ่ได้แม่นว่าสิสร้างใหญ่โตมากมายดอกครับก็สร้างเพื่อการใช้งาน นะครับผม
ใครที่ติดตามนะครับบอสบอยก็จะรู้เรื่องราวนะครับของวัด นะครับสว่างมงคลตั้งแต่เริ่มต้นนะครับบอสบอยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถือว่าผลักดันนะครับในทุกๆมิติ กว่าจะมาเป็นวัดนะครับเนื้อที่ไม่เพียงพอก็ต้องซื้อที่อะไรต่างๆนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นมหากุศลเป็นบุญใหญ่ของบอสบอยแล้วก็ครอบครัวนะครับแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนนะครับที่เคยร่วมทำบุญถวายปัจจัยต่างๆในการทำนุบำรุงนะครับวัดแห่งนี้นะครับบอสบอยก็ฝากวันที่ 8 ใครที่จะมาร่วมปิดฤดูกาลนะครับก็สามารถที่จะมาร่วมทำบุญได้หลังจากที่เสร็จนะครับภารกิจในช่วงเช้าที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยก็เดินทางต่อไปที่ขอนแก่นนะครับมีอะไรไปฝาก
ก็บ่สามารถเพราะว่าแนวว่ามันเป็นเงินสาธารณะเงิน
ลูกสาวเนาะ
ลืมค่ะ
ดูนี่ดูนี่
ไปดูพี่พลอยพี่พลอยไปดูไป ดูพ่ออะไรไหมเดี๋ยว เอ้ยเย่เย่เย่
อ้าว ขอบคุณค่ะก่อนอันนี้เป็นออมสินนะลูกนะ
ออมสินนะคะ
หยอดให้เต็มนะคะเดี๋ยว
พอมันจะไม่ไหว
พลอยเอาไหม
เตี้ย
เออ
โอ้ยหนักไหม
เออหนักไหมลูก
หนัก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 
หนัก
เออแม
จ๋าโอ้แม่เอาแล้วแม่วางอันนี้ก่อนเอาคุณยายรับหน่อย
่ ให้แม่ มารับนะ
นี่อะไร ของน้อง
โอ้หนัก
น้องพลอยขอบคุณค่ะ
พลอย ขอบคุณค่ะหนูต้องหยอดให้เต็มนะ โอเค
โอเค โอ้ยแตนจับหน่อย โอ้ย
เอาเข้ามาในบ้านไหมลูกเข้ามาในบ้านไป
เอาไปบ้านใหม่เราเลย
เข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านเลย
เอาไว้ในบ้าน
เอาไปไว้ห้องนอนหนูนะ
โอเคโอเค ให้คนให้เต็มเลยนะ
เอาหยอดให้เต็มเลยนะหยอดเต็มแล้วไปโรงเรียนได้เลย
โอเคโอเค ตาจ้า
โอเคจ้า
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
วางไว้ไหน
ใช้ความสามารถพิเศษค่ะเรา
นี่ไงหยอดเงินตรงนี้ไงลูก
ต้องใช้ความสามารถพิเศษเรา
โอเค
ต้องใช้ความสามารถพิเศษ
แต่ไม่เอาตังค์ให้หยอดนะ
เลยค่ะอะไรค่ะ
2 ขวบ 3 เดือนแล้วค่ะ2 ขวบ 3 เดือน
โอเคมีไงเงินอยู่ไหนที่จะมาหยอดเงินอยู่ไหน เงินหยอดตรงนี้ ตรงนี้ ใครเต็มก่อนคนนั้นชนะ แล้วเอาไปเข้าบัญชีเลย
แมงมุม
อุ้ย แมงมุมแมงสาบ
แต่ว่าอันนี้เหรอพ่อ ถ้าจะเอาออกคือมันต้องทุบเหรอ
ใช่ครับอ๋อไม่ครับมันเหมือนเขามีข้างล่างให้นี่
อ๋อ
ดึงออก
ว้า
สีส้ม
แม่ครูไปทำงานค่ะแม่สู้ๆนะคะ
ยังไม่
เอาเงินหยอดไปเอาเงินขอเงิน บอกยายแตนยายแตนขอเงินหน่อยหยอดออมสิน ยายแตนจ๋า
ค่ะ
ขอเงินหน่อย จะหยอดออมสิน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เอาแล้วออมสินแม่ไปไหนเมื่อวานอ่ะ
สีเหลืองใช่ไหม
ใช
เขามาหยอดอยู่
่ ออมสินของแม่ไหน
ออมสินตัวใหญ่ๆนะครับจากป้าป๋าบอยพ่อบอยให้กับน้องพลอยน้องเพชรนะครับได้เก็บได้ออม <laughs> แล้วก็ยังมีของเล่นอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องพลอยก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการ ขนของนะครับย้ายของจากบ้านหลังเดิมไปบ้านหลังใหม่ซึ่งกำหนดก็จะมีพิธีขึ้นบ้านใหม่ในวันที่ 9 นะครับก็ชัดเจนแล้วสำหรับการขึ้นบ้านใหม่นะครับก็เป็นบ้านที่หลังใหญ่ดูแล้วคนที่อยู่ก็ขอให้มีความสุขนะครับร่ำรวยร่ำรวยว่าอย่างนั้นนะครับ
แล้วค่ะ
ค่ะเท่าไหร่คะ
เจ๊เจ๊เจ๊ตังเลย
โอ้ย
เจ๊ นี่คือ
เอา20เหรอ
เนี่ย
โอเคค่ะ อุ้ยอร่อยจังเลยนะคะ
เข้ามาเข้ามา
ครับพี่หญิงสวัสดีครับผม
อ้าว
เนี่ย ข้าวหลามกิน
ไฟนะเนี่ยจับไม่ได้ไฟ
ครับผม
แม่เอาเขาทอ
อ๋อครับผม
ทำ ข้าวหลามกิน
ฉลามกินอะไรคะ ฉลามกินลูกชิ้น
ครับครับผม ครับ
วันหนึ่ง
ไม่น่าจะมีแล้วครับพี่หนิงนอกจากพี่หนิงเลี้ยงแบบเลี้ยงกระเพาะปลาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ
แม่กินลูกชิ้น
ปิดวง
เอาไหม เอา
อย่างนี้ก็ได้ครับ
เอาย่างเอาย่างเอาย่างไว้บนเตาค่ะ
พี่แดงจะมางานทำบุญบ้านบ่อยใช่ไหมครับ
เอาย่างเลย
อยากกิน
อ๋อครับ
มา
อ๋อครับ
เป่าเป่าเปี้ยว
ข้าวหลามกินข้าวหลามกิน
ครับ
แม่ แม่คะ เอาแล้วทุนดุงที
พี่หนิงไอ พี่หนิงไอ้นี่ก็ได้ครับแบบบอยว่าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเขาก็ได้เดี๋ยวบอยหาร้านหาอะไรไปก็ได้จะได้หมดทุกคน
กองตา
เพราะว่าไองานเลี้ยงงานกิจกรรมอ่ะคือบอยจัดไปแล้วไงครับ
เอา อะไรอะ
พอดีเราเลื่อนเข้ามาบอยยกเลิกงานช่วงสุดท้ายก็เลยเลื่อนจาก21มาเป็นวันที่8
เป็นแผลเลยเป่าให้หน่อย
เด็ก
เอาเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บไหมเจ็บ
ตัด
เจ็บเจ็บเจ็บ
ครับ
วันนอนเย็นนะ
ครับผม
วันนอน
ครับ
วันนอนเย็น
มันร้อน
ย้ายวัน มันไอ
มัน
ผมก็เลยมาปิดวันที่ 8เพราะว่าแอนว่างวันที่8 พอดีแล้วก็จะ
นอน เย็น
มันก็ต่อเนื่องกันเลยวันที่9บอยก็ขึ้นบ้านใหม่
วันนอนเย็น
เออก็เหนื่อยเหนื่อยต่อกัน
เนี่ยมันนอนเย็น แม่
นี่เห็นอยู่ใช่ไหมครับพี่หนิง
เย็นเย็น
ครับ
เย็น ไม่ใช่มันเย็นไหมแล้วน้ำ
น้ำขายไหม
ครับ
เย็นไหม
ร้อนมากเลย
อ๋อครับผม
ไม่ร้อนกินกินกินผมกิน
พอดีเลย
อุ้ยท้องแตกแล้วอิ่มมากเลย
เนี่ยเสียงเด็กแจ๋วแจ๋วเลยตอนนี้ครับ
กินกินกิน กิน กิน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  กิน
โอ้ยอิ่ม
กิน
ครับ
แล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ยอิ่มแล้ว
กิน ว่างไหม
ง่วงค่ะ
บัญชีเดิมก็ได้ครับบัญชีส่วนตัวบอย
อิ่มแล้วง่วงง่วงไหม
กินไหม
หรือ
ฉลาม
ได้ครับได้ครับผม โอเคครับ
ไม่กินไม่กินหรอกเดี๋ยวจะใช้กิน
มีอยู่ครับพี่หนิง